สวัสดีครับพบกับ ทีมังกี้รีวิวเกมเช่นเคยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับ FIFA Mobile นะครับ เมื่อคืนนี้นะครับจะบอกว่าเก็บโหมดนี้มานะฮะค่อนข้างใช้เวลานานมากเลยนะ Midweek Madness นะครับ ก็มันก็จะมีให้เลือก วี เอส เอ แล้วก็ Head to Head นะครับผม ตัวนี้ฮะ แฟรงกี้เด Jong นะครับ แฟรงกี้เด Jong นะฮะเดี๋ยวเราไปดูค่า stat เขาหน่อย Overall หนึ่งร้อยแปด นะครับผม ในเรื่องของความเร็วนะครับก็ค่อนข้างที่จะมีติดตัวอยู่นะครับ น่าจะเป็นจุดเด่นของเขาน่าจะเป็นในเรื่องของการจ่ายบอลนะ การจ่ายบอลการเลี้ยงนะครับ ในเรื่องของความแข็งแกร่งนะฮะใน strength นี่ก็ค่อนข้างที่จะ พอไหวนะฮะ แล้วก็เด่นในเรื่องของ interception นะครับการเบียดการปะทะอะไรพวกนี้ด้วยนะครับผมเป็นกองกลางตัวน่าจะเป็น เป็นตัวที่มี เกมรับมากกว่าเกมรุกนะ นี่ลองดูนี่นะฮะ Attack Work นะครับค่อนข้างธรรมดานะครับกลางๆแต่ว่าในเรื่องของ Defense เนี่ยค่อนข้างสูงนะฮะ บ่งบอกว่าน่าจะ เป็นสายรับมากกว่าสายรุกนะ อ่ะว่าไปแล้วเดี๋ยวเรา ไปเล่นโหมด Head to Head เลยแล้วกันนะครับผม ก็ล่าสุดผมปรับทีมนะฮะเป็น สี่ ห้า หนึ่ง นะฮะเป็นกลางห้าตัวเลยนะครับ ห้าตัวเลยก็จะมีเฮเรล่าเด Jong นะฮะเนมานี่ ขายไปแล้ว แต่ยังไม่ออกนะไม่รู้จะออกหรือเปล่านะ ถ้าขายได้ก็จะได้เงินมาทำทีมอีก โอเคเดี๋ยวเรามาลง Head to Head กันนะครับต้องบอกว่า Head to Head ในอีเวนต์นี้นะ เขาเรียกว่าโหดร้ายมากๆเลยนะฮะหลายคนเนี่ยบ่นเลยนะว่าโอ้โห โหดสุดๆเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะเจอกับ ทีมแฟนคลับที่เท่าไหร่นะครับ ชื่อ อาบาคัตนะฮะสามสี่หนึ่งสองโอ้โห โอเคอะเราดูดีกว่านะฮะแต่ว่าของนี้บอกเลยว่า อย่าไปเชื่อถือมากนะครับบางทีเนี่ยการเล่นเนี่ย ก็มีผลนะฮะบางทีนะ เราไม่ โอ้โอ้โห เด Jong เบียดดุมากเลยเมื่อกี้ โอ้มีตัวบาดเจ็บหนึ่งตัวนะฮะ ไปแล้วฮึบ แอะ จงบอลไม่โดน กดยาวไปหน่อย ไปแล้วครับคาวานี่ทางโน้นนะครับ บุกกุ๊กกุ๊กกู ส่งมาให้ที่คาวานี่นะครับโอ้โหคาวานี่ ฮึบโอเคมาติเนสรับไว้ได้ครับผม คูลาโดครับ ชึบ เฮ้บ De Jong โหดร้าย เฮ้ย De Jong ถือว่าเกมการเบียดปะทะนี่ค่อนข้างทำได้ดีนะฮะ ใช่เปล่า ใช่ De Jong ไหม หรือว่าเฮเรล่า เดี๋ยวนะฮะ ขอดูก่อน ส่งใครดี ส่งให้เฮเรล่าแล้วกัน ไปแล้ว อึ๊บ โอ้โห โรดิโก้ ไม่ถึงฮะ ชัวร์ครับ ตอนนี้เราให้ De Jong เป็นกลาง กลางแท้ๆเลยนะฮะ อึ๊บ แม็กทูมินิตส่งมาที่ นากาตะ โอ้โห ไม่ออกเหรอ โอ้ นึกว่าจะ โหดแท้ โอ้ ไม่มีเนมาแล้วมัน เลี้ยงบอลยากๆไงไม่รู้นะ รู้สึกว่า ตัดสินใจผิดยังไงไม่รู้ ขายเนมาไป เนมาจะมีในเรื่องของ อ่า การ อ่า สปีดการเลี้ยงนะครับ ที่เป็นสกิลแฝงนะ โอเค จบครึ่งแรกนะครับ ลิเวอร์พูลเสมอกับอาบาคัส ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับผม มาดูครึ่งหลังต่อนะครับ รู้สึกว่าแทบไม่ได้บุกเลยนะ วันนี้ วันนี้อารมณ์แบบไหนเนี่ย บุกไม่ขึ้นเลยอะ โอ้โห คาวานี่ ลูกนี้โดนเต็มๆเลยฮะ นี่ลูกเปิดมา เข้าหัวคาวานี่เต็มๆเลยนะ คูลาโดก็บดเบียดไม่สู้นะฮะ ฮึบ โอ้โห กดผิดนะ ว่าจะกดให้คาวานี่นะ กดส่งกลับมาเฉย เอาละครับ ตอนนี้เกมรับเริ่มรั่วแล้วฮะ เกมรับรั่วแล้ว โอ้โห ยิงเลยแล้วเนี่ย โอ้โห นึกว่าจะโดนลูกที่สอง อ้าว โดนชนซะแล้ว ชึบ คาวานี่ เฮเลล่า อ่ะ ส่งให้โรดิโก้ ฮึบฮึบ โอ้โห โอ้โห เลี้ยงไม่ไปเลยฮะ วันนี้ติดหมดเลย เกิดอะไรขึ้น เนี่ย โอ้โห ติดทุกอย่างเลยวันนี้ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ชึบ เยลโล่ว่าไง เคลียร์ออกมาได้ครับ เดี๋ยวจอง โอ้โห กดส่งนะ แต่ว่าไม่รู้ยังไง เหมือนการยิงมากกว่า ลูกนี้จะเป็นลูกที่สองหรือเปล่า โอ้โห ชัวร์เลยครับ สองประตูต่อศูนย์นะครับผม บอกเลยนะว่า head to head โหมดนี้แม่งโคตรเถื่อนเลยนะฮะ เป็นอะไรที่ทุกคนแบบว่าอยากได้นักเตะกันนะฮะ สายเทพนี่มาลง head to head กัน ดูซิว่าเราจะยิงตีประตูไข่แตกคืนได้หรือเปล่านะครับ โอ้โห โดนดักได้หมดเลย อ้าว อ้าว ได้ฟาวล์ เฮ้ย มีโอกาสได้ประตูตีไข่แตกนะฮะ ลูกนี้ เข้าเปล่าเนี่ย <laughs> โอ้โห ทำไมมันยิงเบาอย่างเงี้ยนะ โอ้โห มี เขาเรียกว่ามีโอกาสแล้วนะ แต่ทำไม่ได้เองนะฮะ ก็เป็นอันว่าจบเกมนะครับ ลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายเพลี่ยงพล้ำอาบาคัตไป สองประตูต่อศูนย์นะครับผม การเล่นของ De Jong ก็ตามที่เห็นนะฮะ ก็ค่อนข้างที่จะเบียดปะทะดีนะฮะ แต่ว่าตำแหน่งถ้าวางดีๆก็น่าจะทำได้ดีกว่านี้นะฮะ โดยรวมผมยังไม่ค่อยชินมากกว่านะ อาจจะติดเนมาร์นะครับผม ในเรื่องของการกระชากที่ค่อนข้างที่จะทำได้ดีกว่านะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็หมดเพียงแค่นี้นะครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ